อ่าโอเคขอเสียงปรบมือต้อนฟ้าต้อนรับคุณอิงฟ้านิดนึงดีกว่ามา มาไม่เป็นไรมา อ่ะ ให้พี่ฟ้าจับ รางวัลสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงเอามาห้าเส้น ต้องเอื้อมแล้วฮะ อ่ะแล้วหนูหยิบมาให้พี่ ห้าเส้นห้ารางวัล ดึงดึงดึงตะดึง นี่ครับ เอาไปเลยของจริงคนละหนึ่งเส้นซ้ายมือนะครับห้าเส้นห้ารางวัล ห้าเส้นห้ารางวัลมาคนแรกที่ได้สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับเลขที่ออเดอร์ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสองสามห้าหกสองสองศูนย์สามสามหกสองชื่อ Account เอ็ม เค ไอ ที วาย เอฟ จี เอช นี่คนแรกครับ อันนี้เป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงท่านต่อไปนะครับห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสามศูนย์แปดหกสี่ห้าแปดแปดเก้าห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับชื่อ Account C U T E Q Couple นะครับ C U T E C O U P L E underscore สองศูนย์สองสอง ไป ต่อไปนะครับเลขที่ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่แปดสองสี่สามหนึ่งหนึ่งห้าสี่สองศูนย์สามนะฮะชื่ออ่านออกนะนี้ชื่อคุณรัตนพร dot A N N สาม R A T T A N A P O R N A N N สามไป สร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงรางวัลที่สี่ ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหกเก้าแปดห้าเจ็ดเก้าห้าสี่แปดศูนย์สี่หนึ่งสอง user นะครับไม่มีชื่อนะครับมี number user number เก้าสี่ห้าเก้าเก้าแปดศูนย์สองสามเก้าสามแปดแปด มา โอเค สร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงคนสุดท้ายอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งจับห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองสี่เจ็ดแปดสี่สี่เจ็ดแปดหกสองศูนย์สี่สองเก้านะครับชื่อคุณอ้อ ออนอุมานะครับสะกดเป็น O R underscore O R U M A โอเค ทีนี้เราเหลือรางวัลสร้อยคอทองคำหนึ่งบาททั้งหมดห้าเส้นให้ชาลอตจับก่อนสองเส้นแล้วเดี๋ยวให้พี่ฟ้าจับอีกสามเส้นนะครับ ไปไปไป
แบบเร็ว
นะฮะมา คนแรกที่ได้ทองคำหนักหนึ่งบาท หมายเลขออเดอร์ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดแปดหกหกเก้า สอง เจ็ด แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ ชื่อว่าคุณสุภาพรวิไรรัตน์สะกดว่า S U P A P O R N W I L A I I A T คุณสุภาพรวิไลรัตน์ครับ
คนที่สอง
รางวัลที่สองแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าสามเส้นเชิญพี่ฟ้าจับนะครับ นะฮะเส้นต่อไปนะครับหมายเลขออเดอร์ห้าเจ็ดเก้าเจ็ด โทษทีอีกครั้งครับห้าเจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ้าของ account นะครับไม่มีชื่อเป็นตัวอักษร D Y T สี่ W P หก ศูนย์ N สาม T สอง บาย ได้ทองคำหนึ่งบาทเป็นคนที่สองทองคำหนึ่งบาทคนต่อไป ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งแปดสี่สองแปดสี่สองหกสี่ศูนย์ นะครับอ่านเป็นภาษาไทยว่าน้องคริสแต่สะกดตามนี้นะครับ N O N G C E E Z Z ครับไป ตัวสะกดเนี่ยฉูดฉาดมากมี double Z ด้วยนะฮะโชคดีนะครับอ่าทองคำหนึ่งบาทเส้นต่อไปและ น้องเอ่ออิงฟ้าเส้นสุดท้ายเตรียมตัว เลขที่ number ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดหกหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งหกเก้า สี่เก้าเจ็ดสองนะครับ ชื่อเลขที่นะฮะชื่อ Account F I H S O หนึ่งแปดศูนย์เก้าสองห้าสองเจ็ด ก็คือ ฟิชโช และตามด้วยหมายเลขทั้งหมดตามนี้ครับไป มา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  มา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  โอเค และคนสุดท้าย ที่จะได้ทองคำหนักหนึ่งบาทเป็นคนสุดท้ายออเดอร์หมายเลขห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดห้าหกสองหกเจ็ดห้าศูนย์สองศูนย์เจ็ดหก โอ้อันนี้ผมเห็นบ่อยตอน F นะฮะ ชื่อนะครับ N U Y N U Y N O N O N หนุ่ยนุยโนนนอะไรสักอย่างเนี่ยผมชอบล้อเล่นอยู่บ่อย <laughs> ดีใจด้วยนะผมก็เลยถามว่าจะให้ผมอ่านว่าอะไรหนุ่ยนุยโนนน ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยเถิบมานิดนึง นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับกับรางวัลทั้งหมดนะครับทุกรางวัลเลยนะฮะโอเคนะครับก็ นะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะอย่าลืมหยดฝนกลิ่นสนิม
แล้วของพวกเรา
แล้วอะไรนะ
ทองพวกเรา
ทองพวกเราก็จะเย็นๆสิเธอเดี๋ยวก็ต้องปีมงปีใหม่ก็ว่ากันไปนะฮะโอเคคนดูสองหมื่นมีอะไรจะแบบให้กำลังใจชาลอตมีอะไรจะให้กำลังใจพี่ฟ้าพิมพ์มานะฮะก็ขอบคุณด้วยอ่ะในโอกาสนี้จะพูดอะไรไหมเทศกาลอะไรเทศกาลซับน้ำตาเชิญฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมีคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยก็จะมีเอ่อโหหลายอีเวนต์มากเลยที่ได้เจอกันนะคะ เพราะว่าทางประธานค่ายของเรานะคะ จัดอีเวนต์ให้อย่างหนาแน่นเลยในช่วงอาทิตย์หน้านี้ก็สามารถติดตามข่าวสารได้มาเจอกันได้นะทุกคนมาเจอกันก่อนไปเที่ยวปีใหม่กับครอบครัวนะคะ คิดซะว่าเป็นปีที่จะได้เอ่อเขาเรียกว่าร่วมฉลองกันปีที่สองนะคะ ก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ แล้วก็แต่ว่าก่อนจะไปถึงวันนั้นเนี่ยไลฟ์นี้ก่อนนะทุกคน
โอเค อ่ะพี่ฟ้าฝากอะไร
ค่ะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะว่า สิ้นปีแล้วไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่นะคะ จะเดินทางไปไหน สิ่งแรกที่สำคัญเลยคือเรื่องของความปลอดภัยห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะคะ จะสังสรรค์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ให้เป็นเขาเรียกว่าไม่ให้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะ ที่ต่างจังหวัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าทุกคนมีวันหยุดยาวกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่ากลับไปมือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้คือใครที่อยากจะมีสินค้ามีของขวัญอะไรที่อยากจะไปฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ วันนี้ได้ราคาพิเศษแน่นอน เตรียม F แล้วก็ได้ของทันแน่นอนค่ะ
อ่าตอนนี้ปักหมุดเอาไว้แล้วนะฮะน้ำพริกสี่กระปุกทุกคนตอนนี้ปักหมุดไว้น้ำพริกสี่กระปุกกระปุกละแปดสิบแปดบาทลดเหลือสามร้อยสี่สิบบาทแล้วมีของขวัญจากผมให้ทุกคนกล่องละหนึ่งชิ้นเป็นของขวัญส่วนตัวรีบไปเอฟตอนนี้ไป อ่ะ
ไปลุ้นเอาไปลุ้นเอา
ไม่รบกวนพวกหนูละเพราะงานก็เยอะนะครับเอาเป็นว่าเราจะเจอกันวันที่สิบห้า
สิบห้า
ในโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยนะครับรู้ครับว่ามันเป็นกลางเดือนสิบหกก็ต้องลุ้นอย่างอื่นนะมันก็อาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ถ้าไปได้เรียนเชิญนะครับยังพอมีบัตรเหลือไม่เยอะเท่าไหร่เอาจริงๆเหลือไม่เยอะเหลือประมาณร้อยกว่าใบไม่เยอะหรอกถือว่าน้อยมากนะครับถ้าใครสะดวกนะครับก็เรียนเชิญแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆลองไปดูหน้าโรงภาพยนตร์ในวันนั้นก็ได้ตามกำหนดการของเราและทุกวันเสาร์นะครับสามทุ่มทางช่องวันและสี่ทุ่มทางแอปพลิเคชัน ไอ ชี อี นะครับเรียกว่าดูกันแบบ original แบบ uncut กันไปเลยนะฮะโอเคมาไม่กวนแล้วเพราะรู้ว่าทุกคนกำลังเหนื่อยนะนี่ก็เหนื่อยนะฮะ ชอบไหมงานกีฬาแห่งชาตินะจันเกมชอบไหมชอบขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย อ่าอ่าอ่า โอเค อ่าถ้าชอบไปกดตะกร้าที่ปักหมุดตอนนี้นะฮะปักไว้หรือยัง ไอ้ปักหมุดหรือยังปักหมุดหรือยังทุกคนต้องไปกดด่วนเลยถ้าใครไม่กดตะกร้าที่กำลังปักหมุดเนี่ยเดี๋ยวผมเฉลยให้ทำไมถึงต้องกดเดี๋ยวผมเฉลยสักพักหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวก็เฉลยนะช่วงนี้ส่งน้องๆก่อนนะไปแล้วขอบคุณนะคร
เรียบร้อย คั่ะขอบคุณค่ะ
บ บาย ไปเอาอะไรได้เชิญนะหยิบเลยนะ เออ
มีไม่ใช่
เออเอาไปเลยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆจะไปเท่าไหร่ก็ได้เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยอยากได้อะไรหยิบไปเลยที่จงที่จู้หยิบไปเลยมาม่านะฮะมะมงมะม่วงเอาไหมไปกินระหว่างทางไปนะฮะเดินทางไกลกว่าจะถึงนะฮะเอออยู่อโศก <laughs> เดินทางไกลหยิบได้เลยอ่ะทุกคนครับตะกร้าที่ปักหมุดอยู่นี้ทุกคนนะฮะขอกำลังใจหน่อยเร็ว